สวัสดีครับ ผมโก้นะครับ วันนี้ก็มาวิ่ง วันนี้ตามโปรแกรม Garmin นะครับ ให้ผมวิ่ง เขาบอกว่า เป็นการวิ่งระยะสั้น แต่จริงๆก็คือ 6.44 กิโลนะครับ โดยให้วอร์มก่อน 2 นาที แล้วก็ cool down 2 นาที โดยที่วันนี้มันจะไม่ได้เป็นการจำกัดความเร็ว ผมก็เลยคิดเอาเองว่า เฮ้ย มันเป็น tempo หรือเปล่า <laughs> ก็เลยวันนี้หยิบ เจ้า Nike ZoomX Vaporfly Next%2 มานะครับ มาใช้ในการวิ่งวันนี้กะจะทำความเร็วสัก นิดนึงกะสัก pace 5 กลางๆ เนาะก็อากาศค่อนข้างร้อน ช่วงนี้ก็ประมาณแบบ กี่องศา 35 36 ครับ ก็ วิ่งเท่าที่วิ่งได้ ไม่เอาแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะหมดแรงไปวันหลัง เดี๋ยวขอใส่รองเท้าสักแป๊บหนึ่งสำหรับผมเนี่ย Next Percent เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมไม่ค่อยจะชอบความรู้สึกในการสวมใส่เลย มันไม่ค่อยสบายนะครับ มันรู้สึกมันแบบ ค่อนข้างอึดอัดบีบรัดในทุกทิศทางไปนิดนึง อ่ะก็ใส่เสร็จแล้ว แต่ว่า Next Percent ของผมเนี่ยสีไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าผมเปลี่ยนเชือกของมัน ทำไมต้องเปลี่ยนเพราะว่าเชือกเดิมของ Next Percent นะ มันสั้นมากเลยสำหรับผมมันจะทำการผูก runner loop ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยจัดการสั่งเชือกมาเปลี่ยน 20 บาทจาก Shopee ก็จะเป็นเชือกอย่างนี้ ผมเลือกเป็นสีน้ำเงินมา เพื่อให้เข้ากับสี Photo Blue ของรองเท้า Next Percent ของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีผลอะไรหรอก ก็ช่วยให้มันล็อกกระชับได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว เตรียมไปวิ่งกันดีกว่า นี่ การออกกำลังกายวิ่งระยะสั้น อ่ะกดจับเวลา รอจับ GPS ก่อน อ่ะ ไป ก็มันจริงๆมันเป็นรองเท้าที่มันนุ่มเด้งมากเลยนะ นุ่มไม่ได้เท่าไหร่แต่ผมความดีดเด้งเนี่ยมันเต็มที่เลย มันเด้งมากๆมีแรงผลักที่สูงมาก ดูบรรยากาศนะครับ แอโรบิก คลิปที่แล้วมีคนบอกแอโรบิกมันมาก จริงครับผ่านทีไรเนี่ยก็จะชวนวิ่งเร็วนะครับจังหวะ ตอนนี้ก็ออกตัวมาประมาณ pace 6ถ้วนๆก็ไม่ได้เร็วมาก คือเป็นการ warm up ไปก่อน อ่ะไปละ โอ้ บ้าไปแล้วครับ ผมวิ่ง pace 5:08 heart rate วิ่ง155มันโกงจริงๆแต่รอบขาผมหายลงนะครับ รอบขาไม่ได้จัด แต่ heart rate ลดต่ำมากๆประทับใจครับ วิ่งจบแล้วครับ <coughs> ได้ไม่ถึง7โลอีกแล้ว วิ่งวันนี้ก็ได้ไปแค่5กิโลพอดีนะครับเพราะว่า อากาศร้อนมากๆเลยอุณหภูมิตอนนี้นะครับนี่34องศา วิ่งไป5กิโลครับจบที่29นาทีรู้สึกจะ7วิมั้งก็ pace อยู่ที่ประมาณ pace 5.4 กว่าๆก็สำหรับเจ้า Next Percent วันนี้ช่วง2กิโลแรก heart rate ผมต่ำมากเลยก็ไม่รู้ทำไมนาฬิกาเพี้ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าคือผมวิ่ง pace 5ต่ำกว่า520นะ ก็ heart rate อยู่ที่140 150ไม่เกิน155แต่พอผมอัดคลิปเสร็จปุ๊บเหมือนจังหวะการหายใจเพี้ยนเลย heart rate พุ่งเลย170 180ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนแรกนาฬิกาเพี้ยนหรือยังไงหรือผม รักษาได้แต่ว่า heart rate มาเพี้ยนเพราะพูดก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยยังไม่รู้แต่ว่า ถ้าถามผมเจ้า Next Percent เนี่ยผมชอบน้อยกว่า Adios Pro แล้วก็ชอบน้อยกว่า Epic Beat มากเลยคือ มันเหมาะคนที่ก้าวยาวแต่ผมเป็นคนวิ่งรอบขาสูงๆอะแล้วพอทีเนี้ยพอผมวิ่งตามมันอะ รอบขาผมจาก180กว่าเหลืออยู่170ต้นๆ170ต้นๆนะครับไม่ใช่175 76 170 171 172อย่างเงี้ย คือรอบขาหาย ผมก็เลยไม่ค่อยจะ happy กับมันสักเท่าไหร่ผมก็ยังชอบแนว Adios หรือว่าแนวEpic Beat Endorphin ที่แบบทำรอบขาจะจัดปั่นง่ายๆนะครับแต่ก็คือตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบตัวลอยจริงๆนั่นแหละคือมันเบาแรงนะครับก็ผมว่าน่าเป็นตรงเนี้ยที่ทำให้ heart rate มันต่ำ แต่ก็มันก็ไม่ค่อยเหมาะสไตล์ผมอะเนาะก็คงแล้วแต่นะครับผมน่าจะเป็นคนส่วนน้อยมั้งที่ไม่ค่อยชอบ Next Percent นะครับ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ ฝึกซ้อมกันแต่พอดีนะครับอย่าไปหักโหมมากเพราะไม่งั้นมันจะ เป็นผลเสียกับร่างกายเราซะเปล่านะครับก็คือช่วงนี้ผมเริ่มเข้าตารางแล้วจริงๆแหละแต่ก็คือผมก็ยังไม่ฝืน ไม่เอามันแบบเต็มที่ผมก็ค่อยๆไปก็คือผมหยุดไปนานด้วยแหละก็คือผมก็ อยากสร้าง endurance ขึ้นมาสร้างเบสให้ดีก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ฝึกซ้อมไปได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วงนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบ ผมก็พยายามให้ไม่ต่ำกว่า5โลแล้วกันก็คือจะยืนพื้นแถวๆนี้ยืนพื้นที่5โลนะครับก็ long run ก็อาจจะแค่10โลอะไรประมาณนี้ถ้าทำได้นะแต่ก็คือจะไปขั้นแบบ12โล13โลช่วงนี้ก็ไม่น่าไหวด้วยอากาศด้วยแล้วก็หลายๆอย่างนะครับงานก็ประจำยังต้องทำนะครับก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมาแล้วนะครับเฮ้ยแต่ heart rate ถือว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดนะวิ่ง pace เนี้ยแต่ heart rate แค่164เองนะครับวิ่ง pace เนี่ย 549 นะครับ 29 นาทีนะครับ heart rate ไม่น่าเกลียดนะ นี่ 164 เฉลี่ย รอบขา 175 เฉลี่ยแล้วก็โอเคไม่น่าเกลียดไอ้ตรงเนี้ยแหว่งๆกับ heart rate เนี่ยคือผมหยุดกินน้ำอะแล้วผมลืมหยุดนาฬิกาก็ แปลกๆนิดนึงแต่ก็เฮ้ยไม่น่าเกลียดแล้วก็ความยาวก้าวได้เกือบเมตรเลย97 เซนนู่นนะครับแต่ก็คือเนี่ย เอ้ยสมดุลก้าวดีขึ้นนะ เหมือนตั้งแต่ผมไปขึ้นเขามาแล้วเหมือนขาแข็งแรงขึ้นหรือไงก็ไม่รู้นะครับสงสัยต้องไปบ่อยๆแล้วแต่ว่า ground contact time มันค่อนข้างต่ำจริงๆนั่นแหละ ก็งงๆดี ground contact time ต่ำแต่ว่ารอบขาน้อยนะครับก็ปกติมันน่าจะ รอบขาสูงเนาะถ้า ground contact time อย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็รายการวิ่งโซน4ไปนะครับก็ได้ tempo จริงๆแหละ tempo ผมตอนนี้ก็คืออยู่แค่เนี้ยก็คือไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวค่อยๆสร้างไปเดี๋ยวน่าจะเร็วขึ้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ